เติมข่าว CRYPTO นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอข่าวเกี่ยวกับตัว LUNA กันนะ ก็จะข่าวทั้งหมดเลยแหละครับ ก็ยังกาวไม่เลิกนะตัวนี้ อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าใครจะลงทุนในตัวนี้เนี่ย ควรจะลงเงินที่คุณพร้อมจะเสียได้นะครับ ถ้าเข้าใจแล้วไปรับชมข่าวที่น่าสนใจกันเลยดีกว่าครับ ก็จะมีเรื่องแรกนะครับ เป็นการ เป็นการอะไร เป็นข่าวร้ายแล้วกันนะของทางตัว LUNA นะครับ จะถูก delist ออกจากทาง UPBIT นะครับ เป็น exchange ที่ถือว่าใหญ่อยู่นะครับของทางเกาหลีใต้นะ ก็จะมีเอาคู่เทรด LUNA Bitcoin ออกไปนะครับ ซึ่งก็ถามว่าทำไมเอาแค่ BTC ออกไป เนื่องจากถ้าเท่าที่ไปดูมานะครับ ทาง UPBIT เขามีแค่คู่เทรด BTC คู่เทรดเดียวนะสำหรับตัว LUNA ตัวนี้ สาเหตุก็คือมีความผันผวนตรึงราคาไม่อยู่กู้คืน ให้กลับเข้ามาในหนึ่งเหรียญไม่ได้ของทางตัว UST นะครับ แล้วก็มีความผันผวนสูง ไม่มีแนวทางที่ชัดเจนอะไรทำนองนั้นนะ ก็จะยุติการซื้อขายในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม เวลา สิบ นาฬิกาตามประเทศไทยนะครับ ประมาณนี้นะข่าวแรกก็ถือเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับทางตัว LUNA นะ เรื่องต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับทาง CEO ของ Binance นะครับ ถ้าสรุปตามความเข้าใจของเขาแบบสั้นๆนะครับ เขาบอกว่าการมิ้นเหรียญออกมาเพิ่มการ forking เนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับผม การที่จะซื้อกับการ burn เนี่ยมันทำได้ครับ มันทำได้นะ แต่มันต้องใช้เงินนะ ซึ่งทางทีมพัฒนาโปรเจกต์เนี่ยอาจจะไม่มีอะไรทำนองนั้นนะ ก็ทาง CEO เขาถ้าพูดสรุปสรุปเลยก็คือเขาไม่สนับสนุนเขาไม่เห็นด้วยนะครับ กับการที่จะ fork ใหม่เป็น LUNA เป็น TERRA สองอะไรทำนองนี้นะเขาสนับสนุนให้เนี่ยดันตัวพวกนี้กลับคืนมามากกว่า เพราะเขาเห็นว่าการที่จะไปอ่าทำ LUNA สอง TERRA สองมันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ มีแต่ทำให้คนหมดความเชื่อมั่นไปอีกอะไรทำนองนั้นนะสำหรับของทาง CEO BINANCE ตรงนี้นะครับเรื่องต่อมานะครับก็จะเป็นข้อเสนอแนะนะเป็น proposal ของทาง TERRA เขานะครับ ที่มองว่ามีความเป็นไปได้มากที่สุดไม่ใช่ TERRA มองว่ามีความเป็นไปได้นะ เป็นทาง Twitter TERRA Daily นะครับ ที่มองว่ามีความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับ ก็เป็นของชายที่ชื่อว่า Fatman นะเขาก็จะให้เงินคืนตัวต่อผู้ถือ UST นะครับผมแต่ก็จะมีขีดจำกัดต่อ Wallet นะครับ แล้วก็จะให้ความสำคัญกับผู้ถือรายย่อยผู้ small wallet นะครับ โดยเขาจะมีการอะไรล่ะ มีการ snapshot นะครับ ก่อนที่จะเกิดการหลุดหนึ่งเหรียญว่าใครเป็นยังไงบ้างให้คืนเงินต้นของคนที่ใช้ไปในเงินต้นของ Ashore นะครับ แล้วก็จะจ่ายเงินคืนรวมไปถึงวาฬด้วยนะ แต่ก็อย่างที่บอกครับก็จะมีขีดจำกัดต่อหนึ่งกระเป๋าอยู่นะครับผม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจพอสมควรแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าจะดีนะ แต่ย้ำว่าเป็นได้แค่ข้อเสนอนะตอนนี้ยังไม่ได้มีการยืนยันว่าจะใช้วิธีนี้แต่อย่างใดนะครับก็สำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถมาอ่านดูได้นะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ข้อดีมันเนี่ยก็อาจจะทำให้คนที่ถือ UST เนี่ยรู้สึกแบบชื่นใจรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเชื่อถือได้ว่าเขาเยียวยาเราจริงๆนะ และจะทำให้community เนี่ยแข็งแกร่งอาจจะเกิดการผลักดัน LUNA กลับขึ้นมาก็ได้ใครจะไปรู้ อาจจะไม่ถึงกับ all time high แต่ก็ ขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งก็สุลต่านกันแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับแนวทางแก้ไขของทาง TERRA นะ ซึ่ง สอง แนวทางนี้เนี่ยยังสอดคล้องกับทาง VITALIK นะครับ ที่เขาออกมาว่าควรที่จะเยียวยาทางผู้ถือรายย่อยนะครับ เนื่องจากคนที่แบบเชื่อว่าเฮ้ยถือเนี่ยทำให้เราได้กำไรไม่ใช่ได้กำไรได้ผลตอบแทน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จริงๆ แต่ว่าถือเหรียญ stablecoin ที่ถืออยู่ นั้นหลุดหนึ่งเหรียญลงไป มันก็ไม่โอเคนะครับสำหรับตรงนี้ก็เขาบอกว่าควรที่จะเยียวยาทาง small holder ก็คือคนที่ผู้ถือรายย่อยก่อนนะสำหรับทาง VITALIK ก็ถือว่ามีความสอดคล้องกับทาง Fatman ข้อเสนออยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับ เรื่องต่อมาครับก็เป็นทาง LFG นะครับผมทาง LFG เนี่ยเขาก็มี Luna Foundation นะครับเขาก็บอกเนี่ยก่อนที่เขาจะเกิดเหตุการณ์เลยเนี่ยเขาถืออะไรเงินสำรองอยู่เท่าไหร่นะ แปดหมื่น BTC นะครับ มาดูครับ ล่าสุดเหลือ สามร้อยสิบสาม BTC ใช้เป็น แปดหมื่น Bitcoin ครับผมไม่ cash ไหมล่ะเขาก็มีการบอกนะครับตรงนี้ว่าเนี่ย สามหมื่น BTC ขายไปอะไรทำนองนั้นก็จะมีใครต้องการมาอ่านก็มาหาดูได้นะ ก็ถือว่าใช้ไปเยอะมากๆนะครับ ตอนแรกเนี่ยเขาคาดการณ์กันเหลือมากกว่านี้นะ ไม่รู้ว่า พันสองร้อย BTC หรือว่า หมื่นสองพัน Bitcoin นะครับ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะ แต่มากกว่า สามร้อย นี้แน่นอนนะ แต่พอเขาออกมาชี้แจงแบบนี้ก็ต้องตามนี้ไปแล้วกันนะครับสำหรับตัว LFG ที่บอกว่าการใช้เหลือเนี่ย ตอนนี้คนที่ถือ AVAX หนาวๆไหมครับเนี่ยหนึ่งล้านกว่า AVAX ตรงนี้นี่หนึ่งล้านกว่า AVAX นะครับ หนาวๆไหมครับถ้าโดนเทขายเออก็เป็นไปได้นะ ถ้าโดนขายขึ้นมานะ ซึ่งเงินก้อนนี้นะครับก็ต้องเป็นดัน USDT นะ เอาจริงเป็นเงินสำรองของ UST ไม่รู้เขาจะเอาไปดันหรือเปล่านะครับ ไม่รู้เขาจะทำยังไงต่อไปก็ต้องรอดูกันแล้วกันนะณจุดๆนี้ เรื่องสุดท้ายครับก็เป็นเรื่องการ burn นะครับ ก็ burn ของทาง Luna นะเขาก็มีบอกมานะครับ ในทางเว็บไซต์นี้นะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามัน burn ไม่ burn กันแน่นะครับ ซึ่งเอาที่แน่ๆนะอาจจะมีการ burn จริงๆครับ แต่อาจจะไม่ได้มีการ Official อะไรนะ แต่แล้วก็ burn แบบไม่เยอะมาก อาจจะการเป็นล็อกใน wallet ที่ไม่สามารถเอาออกมาใช้ได้หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ แต่ถ้าเราไปดูตามอ่า Coin Market Cap ตามอะไรตรงนี้นะ เราจะเห็นได้เลยนะครับ ว่าเมื่อวานเนี่ย นี่วันนี้นะนี่ไม่ใช่นี่เมื่อวานนี่วันนี้นะครับหกห้าสามหนึ่งเก้าสี่ห้าตรงนี้นะดูนะเก้าสี่ห้านะครับ เรามาดูของเมื่อวานครับ เมื่อวานสองหนึ่งเจ็ดครับผมซึ่งมีการเพิ่มขึ้นมาของจำนวนตัว Luna นะครับ ซึ่งการเพิ่มเข้ามาเนี่ยเอาจริงๆอาจจะเพิ่มมาจากตัวที่มันอ่า stake อยู่หรือว่าหลุดมาจากอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่า max supply ที่เขียนไว้ใน market cap จริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย ล้านล้าน Luna นะครับ ซึ่งตัวนี้เขาอาจจะมีการ stake เพิ่มเข้ามาเพิ่มเข้ามาหรือเปล่าไม่ได้เป็นการมินเพิ่มแต่อย่างใด อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ลองไปพิจารณากันดูแล้วกัน ถ้ามีการ burn เหรียญออกมาจริงๆ ก็อาจจะส่งผลดีต่อตัว Luna หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าววันนี้ ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดอะไรประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ